นี่เรามาทดสอบค่า UV กับแว่นกันแดดแต่ละเกรดกันนะครับ เกรดของผมจะเป็นเกรดปานกลางคุณภาพมาตรฐานนะครับ ไม่ใช่แบรนด์ดังราคาเป็นหมื่นนะครับ ราคาหลักร้อยนะครับ อย่าง 2 ตัวนี้ตัวนี้ราคาแค่ 480 บาทนะครับ งาน ทรงขับมาสเตอร์นะครับ เป็นโพลาไรซ์แท้นะครับ ค่า UV 400 มาตรฐาน ตัวนี้จะเป็น ขับมาสเตอร์เช่นกัน แต่ว่าเป็นเลนส์ออโต้นะครับ คือปรับแสงอย่างที่เคย รีวิวกันบ่อยๆนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ เป็นเลนส์กันแดดนะครับที่ผมซื้อมานะครับ ปิดยี่ห้อเขาไว้ก่อนนะครับ ตัวนี้เลนส์กันแดดนะครับ ซึ่ง อ้างว่า UV 400 นะครับ เดี๋ยวมาทดสอบกันนะครับ นี่เป็นเครื่องทดสอบ UV นะครับ ถ้าเป็นกรอบธรรมดาซึ่งยังไม่มีเลนส์นะครับ เขาก็จะไม่แจ้งเตือนว่า UV 400 ก็คือมันไม่มีเลนส์อะไรสักอย่างนะครับ กันแดดนั่นเอง นะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับตัวนี้นะครับ อันนี้ทรงขับมาสเตอร์นะครับ ตัวที่ขายดี แต่ว่าเลนส์ตัวนี้เป็นเลนส์เข้มปกตินะครับ ไม่มีการปรับแสงนะครับ ตัวนี้จะเป็นกันแดด UV 400 นะครับ มาตรฐานนะครับ สังเกตดูนะครับ นะครับ แล้วก็ตัวออโต้ที่ใสหน่อยนะครับ ก็จะมาตรฐาน UV 400 นะครับ เห็นไหมครับ แต่ตัวนี้นะครับผมซื้อมาจากตลาดนะครับ100กว่าบาทนะครับทรงสวยเลยงานพอใช้ได้นะครับ มาดูกันนะครับ <laughs> ไม่มีค่า UV 400 ขึ้นเลยนะครับ เห็นเลยนะครับ อ้างว่ากันแดดได้นะครับ เลนส์ดำๆแท้ๆแต่ ไม่มีค่า UV ก็แสดงว่าคุณภาพต่ำนะครับบางคนบอกแว่นกันแดดซื้อแบบไหนก็ได้นะครับอันละ50 บาทก็กันแดดได้ครับ จริงครับ แต่ว่ามันปกป้องสายตาคุณได้จริงหรือเปล่านะครับ นะครับ ครับ